นิทานเรื่องเอลล่าและสัตว์วิเศษแห่งซิมารอล ตอนที่หนึ่ง เสียงผิวปากในสายลม เอลล่าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเงียบสงบใกล้ป่าทึบ แม่ของเธอเตือนเสมอว่าอย่าเข้าไปในป่าเด็ดขาด แต่เอลล่าเป็นเด็กสาวที่ช่างฝันและเชื่อในเวทมนต์ เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ขณะที่นกกำลังร้องเพลง และหมอกปกคลุมพื้นดิน เธอได้ยินเสียงผิวปากอ่อนโยนปะปนมากับสายลม ราวกับเสียงดนตรีที่เรียกชื่อเธอ เธอจึงเดินตามเสียงนั้นเข้าไปในป่าลึก ต้นไม้สูงขึ้นและบิดเบี้ยวในรูปร่างประหลาด อากาศโดยรอบแผ่ประกายสีทองจางๆ แล้วเธอก็เห็นหินก้อนหนึ่ง มีอักขระเงินสลักไว้ว่า ยินดีต้อนรับสู่ป่าซิเมรอล ดินแดนที่ตำนานยังมีลมหายใจ ตอนที่สอง เสือปีกทอง ในป่าแห่งนี้ เอลล่าถูกโอบล้อมด้วยสีสันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คือใบไม้สีฟ้าเรืองแสง น้ำที่ไหลย้อนขึ้น และดอกไม้ที่หัวเราะเมื่อสัมผัส ขณะที่เธอกำลังชมธารน้ำสีม่วง เสียงหนึ่งก็เอ่ยขึ้นจากด้านหลัง เจ้าดูไม่เหมือนผู้ถูกคำสาปเลย เอลล่าหันกลับไปพบเสือยักษ์มีปีกขนนกสีทองขาว สง่างามและน่าเกรงขาม เขาชื่อว่าออเรน เจ้าเป็นคนที่คำพยากรณ์กล่าวถึงหรือไม่ ออเรียนถาม เอลล่ากระพริบตา คำพยากรณ์ เขาเล่าให้ฟังว่า ป่ากำลังอยู่ภายใต้เงามืด คำสาปดำได้แปลสัตว์วิเศษมากมายให้กลายเป็นหิน และมีแต่ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ที่ไม่รู้จักเวทมนต์เท่านั้น จึงจะแก้คำสาปนี้ได้ ตอนที่สาม สวนแห่งน้ำแข็ง ออเรียนพาเนลล่าเดินทางต่อจนถึงสวนแห่งน้ำแข็ง ซึ่งเต็มไปด้วยรูปปั้นของยูนิคอร์น ฟินิกซ์ และจิ้งจอกร้องเพลงที่ดูแข็งทื่อและหวาดกลัว ข้าไม่เคยเห็นความงดงามใดถูกแปลนเปลี่ยนเป็นความเศร้าเช่นนี้มาก่อน เอลล่าพึมพำ ที่นั่นพวกเขาได้พบไนรา เทพธิดาแสงอาทิตย์ผู้ร่าเริง ซึ่งมอบคำใบ้ให้พวกเขาว่าคำสาปนี้สามารถคลายได้ด้วยเศษแก้วแห่งสาระจริงแท้สามชิ้น แห่งสายลม แห่งเปลวไฟ และแห่งความลึก แต่ละชิ้นถูกปกป้องด้วยสัตว์วิเศษ ตอนที่สี่ แก้วแห่งสายลม ภารกิจแรกของพวกเขาไปยังยอดเขาเสียงกระซิบ ที่ซึ่งลมคำรามดั่งเสียงแห่งอดีต ผู้พิทักษ์ที่นั่นคือซีร์ เหยี่ยวพายุที่ควบคุมไฟฟ้า เจ้าต้องแข่งขันกับสายลม ไม่ใช่ด้วยขา แต่ด้วยวิญญาณ เซียกล่าว เอลล่าขี่หลังออเรียน บินฝ่าพายุและเมฆราวกับเต้นระบำกับลม เธอไม่ได้พยายามเอาชนะมัน แต่รับฟัง เข้าใจและเคารพมัน ซีร์โค้งคำนับ เจ้าเหมาะสม และมอบแก้วแรกให้เธอ
ตอนที่ ห้า แก้วแห่งเปลวไฟ ต่อมาพวกเขาเดินทางลงสู่ถ้ำหินไฟที่เต็มไปด้วยแม่น้ำลาวาเรืองแสง ผู้พิทักษ์คือพิกส์จิ้งจอกไฟที่มีดวงตาทับทิมและหางเปลวเพลิง เจ้าต้องเดินผ่านไฟโดยไม่หวาดกลัว เขากล่าว เอลลาหลับตา นึกถึงเตาผิงในบ้านและอ้อมกอดอบอุ่นของแม่ แล้วก้าวเดินผ่านเปลวเพลิง เธอไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่กลับสัมผัสได้ถึงความกล้าหาญ พิกส์ยิ้ม เจ้ามีเปลวเพลิงในใจ และมอบแก้วที่สองให้เธอ ตอนที่ หก แก้วแห่งความลึก แก้วสุดท้ายอยู่ในทะเลสาบกระจกที่เงียบสงบ ผู้พิทักษ์คือลูนารา มังกรน้ำแสงจันทร์ เพื่อให้ได้แก้วนี้ ลูนารากระซิบ เจ้าต้องเผชิญเงาสะท้อนของตน และให้อภัยความกลัวของตนเอง เอลาดำลงสู่ใต้น้ำ และเห็นความกลัวของตน คือกลัวถูกลืม ล้มเหลว และไม่ดีพอ เธอกอดสิ่งเหล่านั้นไว้ ข้ากลัว แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ ทะเลสาบสว่างวาบ ลูนาราลอยขึ้นมา มอบแก้วสุดท้ายให้เธอ ตอนที่ เจ็ด หนามแห่งแม่มด พร้อมทั้งสามแก้วในมือ พวกเขาเดินทางสู่โพรงหนามที่ซึ่งแม่มดดำ มาวอราอาศัยอยู่ เจ้ามาช้าเกินไป มาวอราคำราม สั่งเงาดำเข้าจู่โจม แต่เอลลายกแก้วขึ้นแนบอก ข้าไม่ได้มาสู้รบ แต่มาฟื้นฟู แสงเจิดจ้าพุ่งจากแก้วทั้งสามทำให้ป่าสั่นไหว รูปปั้นกลับมามีชีวิต หนามละลาย และแม้แต่มาวอร่าเองก็เริ่มแตกสลาย เผยร่างเป็นเด็กหญิงที่เศร้าหมอง ขอบคุณ เธอกระซิบก่อนจะสลายเป็นแสงดาว ตอนที่ แปด ป่าแห่งชีวิต ป่าซิมเมอรัลเบ่งบานด้วยเสียงหัวเราะ ยูนิคอร์นเต้นระบำ ฟินิกซ์ร้องเพลง และออเรียนพาเอลล่าบินเหนือยอดไม้ เจ้าคืนสมดุลมาให้ที่นี่ เขากล่าว เอลล่ายิ้ม ดวงตาเปี่ยมด้วยความมหัศจรรย์ เมื่อเธอกลับถึงหมู่บ้าน ไม่มีใครเชื่อเรื่องราวของเธอ เว้นแต่เด็กๆที่เห็นเธอวาดภาพเสือมีปีก ตาสีทอง และเริ่มฝันถึงป่า ที่มีลมหายใจหลังม่านหมอก จบบริบูรณ์